โอเคนะครับผม <laughs> ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ชาว YouTube นะครับห่างหายกันไปนาน วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปให้อาหารแมว 7 วันนะครับ ซึ่งมันก็เป็นกิจวัตรประจำวันของผมแล้วนะครับ การให้อาหารแมวเนี่ยอ่ะสวัสดีกล้องเลยลูก นี่ โอเค แนะนำตัวละครก่อนนะฮะน้องชิโร่ อ่ะไป เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง มาแล้ว น้องพาโบนะครับ มี2ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เป็นเวลา 7 วันนะครับ การให้อาหารแมวทั้ง2ตัวผมนะครับ น้องชิโร่กับน้องพาโบนะครับ 7 วันนะ ก็มาดูกันว่าเขาจะได้กินอะไรกันบ้างนะครับ
มาแล้วลูกจ๋า
อาหารหมด นี่ก็อาหารหมด เร็วอ้วน ไม่ต้องนับ โอ้ยน่ากินมากอ้วน ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปเร็ว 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 ให้ลูกอ้วนอ้วนอ้วนนี่อ้วน โอ้โห อร่อยมาก ไม่เคยเห็นอ้วนกินหมูมาขนาดนี้นะครับ นี่ปกติมันจะตอนเล็กตอนน้อยนะนี่มันโอ้โห สวาปาม7 วันอ่ะ7ชุดด้วย ให้เขาได้รู้ว่า7วันจริงๆ
เฮ้ยตลกอ้วนมองอ่ะ
นี่นะฮะสภาพ เกลี้ยง
มาแล้วลูกจ๋า
มีคน รอกินข้าว <laughs> โบ มาดูอ้วนสิ พี่ว่าง
อ่ะ กินกัน
<laughs> มันกินนะ
เชื่อไอเนี้ย
ไหม
เอ้ยอ้วนโบอ้วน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 เร็ว
นู่น ย่อไปย่อดิย่อลง
นับดิ
เดินมาเดินมา เปิดแล้วถ่ายแล้ว
ไป เร็วของอ้วนสีเหลือง โบก่อนโบก่อน
อ้าว อะไรวะวันนี้ให้มันกินน้อยอ่ะ
ยังกินได้อีก
อ๋อคนนี้บังคับได้ control ได้เรื่องการกินนะ
มาแล้วลูกจ๋า
วันที่3นะครับอันนี้ให้เป็นเบลอตต้าสีเหลือง ก็ รุ่นนี้เพิ่งเคยซื้อมาไม่รู้จะกินกันหรือเปล่านะไอ้อ้วนอ่ะกินยากไอ้ส้มนี่มันกินทุกอย่างเลยนะไอ้โบ้อ่ะ โอ้ ดู กินเป็นไงบ้าง กินกันดีอยู่นะเห็นไหมเนี่ยกล้องเห็น นี่ ยินเสียงแมวร้องด้วยเสียงใครเนี่ยใครร้องโบ้ เอาโบ้ อะไรอ้วน แมวอ้วน โบ้เฮ้ย มาทำไมอ้วน เดี๋ยวผมขออนุญาตเทก่อนถือกล้องยังไงวะเนี่ยถือยังไงเนี่ย อ่ะแบบเรียวๆเลยแล้วกันมา นี่โบ ให้โบกินก่อน เพราะว่าเดี๋ยวโบมันชอบไปแย่งไอ้อ้วนนะครับอ่ะอ้วนอ้วนของมึงอ่ะอ้วน นี่เป็นไงโอ้โห กินกันน่ารักเชียว นี่นะฮะ เป็นไง มีขาตั้งกล้องด้วย อะไรไหมอ้วน มันต้องอร่อยสิวะโอ้โหมันกินกันขนาดนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูวันต่อไปเลยดีกว่านะครับวันนี้ก็พอแค่นี้พอให้มันกินกันอย่างอร่อยอร่อยไป เราไปตวงอาหารดีกว่าวะ เทลงเทลง บอกตัวเองนะครับ มันคือน้ำพุแมว เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย นี่ โอเค กินกันอย่างมูมามาอร่อยโอ้โหโบกินไวมากนะครับ
มาแล้วลูกจ๋า
ครัวมานะครับวันนี้เป็นวันเสาร์สุขสันต์นะครับอยู่บ้านเดินเข้าครัวมานี่ช็อกเลย เก๊กฮวยนะครับเสิร์ฟมาให้ผมนะครับร้อนๆเลยเก๊กฮวยร้อนๆเนี่ยสดๆเลยเนี่ยมีรอยตีนด้วยเนี่ย ใครก็ไม่รู้นะครับแล้วในนี้ใต้นี้นะครับเหลืองอ๋อยเลยแต่แห้งไปแล้วโอ้โหปวดหัวเลยกู นี่เนี่ยตัวนี้งงเฮ้ยโบอย่าโบโอ้ my god ไอโบออกมา ต่อมานะครับก็คือไอตัวนี้นะครับ เท้ามีแผลนะครับก็คือเมื่อกี้ขึ้นไปบน อ่างล้างหน้าแล้วคือผมก็นั่งเข้าห้องน้ำอยู่ผมก็ไปมองหันไปมองว่ามันขึ้นมาทำอะไรสรุป มันขึ้นแล้วมันก็ไปเหยียบโดนมีดโกน มีดโกนวางอยู่บนอ่างล้างหน้านะ แล้วตีนก็เลือดออกแต่ยังดีที่เป็นแผลเล็กๆเฮ้ยกูละปวดหัวกับพวกมึงจริงๆเลยเนี่ย
ความเสียใจมันเป็นอย่างนี้
ไอ้นี่ก็ซน นี่ก็เยี่ยวไม่เป็นที่นะฮะ ไอสัตว์อ้วนเขาน่าจะรู้นะครับว่าเขากำลังจะได้กินข้าวนะมานั่งรอเลย โอ้จะไป ดูเยี่ยวคนอื่นถึงเมื่อไหร่เนี่ยฮะ มาเร็วกินข้าวดีกว่า อ่ะวันที่ 4ให้เหมือนเดิมเบลอตต้าทูน่าปลาเชอรี่ในเยลลี่ว่ะ รสชาตินี้ก็ไม่เคยให้เขากินนะหรือว่าให้กินแล้วก็ไม่รู้นะจำไม่ได้นะ อ่ะเอาเฮ้ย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 รีบเกินรีบเกินเอ้ยใจเย็นกล้องกล้อง กล้อง กล้องไม่อย่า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 ชน ระวังกล้องตก ออกมาก่อน ออกมาก่อน อย่าเพิ่งรีบ ดูมัน <laughs> ดูมัน โอเค เราไปให้กันดีกว่า ถือยังไงดีวะเนี่ย ไม่มีคนถ่ายให้วันนี้ ไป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 เร็วไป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 เร็ว โอ้โห มึงก็เสียงดังมากเลยนะไอ้โบ้มาเร็ว ไอ้อ้วน มามามา โอ้ยลำบากจริงเลย ให้ใครก่อน ไอ้อ้วนเอาไปก่อน ไอ้อ้วนเอาไปก่อน โบ้โบ้ของโบ้จานนี้ ไอ้เหี้ยนี่ตะกะ โอเค ได้กินแล้วคนละจาน กินไปกินมา สลับถ้วยกันเฉย แล้วมันก็ดันดันดันถ้วยกันมา กินใกล้กัน เพื่ออะไรเนี่ย
มาแล้วลูกจ๋า
นี่ กินเหลือเมื่อวานอ่ะ ไป อ่ะฉันกินรสนี้เพิ่ม อ๋อ น่ากินสุดๆ เดี๋ยวเอานี้ก่อน โอเค เหมือนเดิม ถือยังไงดี โอเค โอเค มาเร็ว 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 โอ้โห ดูมันยืนสองขา มาเร็ว มาเร็ว ให้พูดกัน วัน ระวัง
มาแล้วลูกจ๋า
เฮ้ย เฮ้ย ใครกันครับเนี่ย
เกินไป อ้วน
ออกไปโว้
อ้วนอยู่นี่โอ้ยอยู่นี่
มันจะแทรกเข้ามากินได้เลยนะไอเนี่ย
นี่คนนี้เขามีมารยาท
หรือว่าเขาอ้วนเขาโดดมาไม่ไหวหรือเปล่า มาเร็วมาเร็ว เอาอันนี้ให้อ้วนแล้วกันเพราะว่าเนื้อมันเยอะอ้วนไม่ค่อยชอบเยลลี่อะโบ๊ะ มานี่
A few moments later.
อืมชี่อ้วนแม่งแสะปลามาวางข้างๆอ่ะดูดิ แล้วค่อยกินทีเดียวฉลาดจริง
แต่คนนี้ก็คือกินทุกอย่าง
กินเลอะพื้นไปหมด
มือเหนียวไม่ต้องสืบนะครับ แมว
มาแล้วลูกจ๋า
ทูน่า แหกปากโวยวาย ดูมัน
ลงไปเลย
หยุด
เอออุ้มมันลงไป
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้เนี่ยมึงจะได้กินแค่นี้แหละถ้ามึงไม่ลงไปอ่ะ
ดู อ้วนเขารอที่เดิมทุกวันเลย
เนี่ยได้กินแค่นี้แหละไม่ต้องทำอะไรละ
เออ จบ
<laughs> ไม่หรอกเดี๋ยวเขาไปแย่งอ้วนกินอีก
อ้วน
ลงไป ลงไปวะ
วางเลย วางลง
โอเค อุ้ย เสียงอ้วนร้อง โบ ให้โบกันโบคืออ้วนอ้วน
ทำไรอะ
ทูน่าหน้าปลาซาบะในเยลลี่คุยกันก่อนวันนี้ได้เกียร์นี้นะ เกียร์นี้เกียร์นี้
อ้วนไม่ร้อนอีพวกแม่ง
แต่ถ้าถือออกมาแล้วอ้วนจะร้อง นี่ข้าวกับติมเสื้อผ้า
อ้วนอยู่มุมเดิมเลยเธอทุกวันอะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้าง
มีคนรออยู่ใช่ไหม เจ็บคอมา
เร็วมาเร็วมาเร็วนี่ไงเริ่มร้องแล้ว เสียงอ้วน
เราให้กินคู่กันไหมวันนี้
ไปดิ
เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่แหละคืออะไรได้ฉัน
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ก็ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ปิ้ว
じゃない夢も止まれない今も誰かのために強くなれる。